สวัสดีค่ะ KruAura มาค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมาดูว่าความหมายของคำว่า forbi กับคำว่า forby แตกต่างกันยังไงนะคะ คำแรกนะคะ forbi ที่ลงท้ายด้วยตัว i ในภาษาอังกฤษ หรือว่าที่เราออกเสียงกันว่า e ในภาษานอร์วีเจียนนะคะคำนี้จะแปลเหมือนกับคำว่า ผ่าน เรากำลังเดินผ่านอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็บอกว่า jeg går forbi bla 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 jeg går forbi han jeg går forbi dere jeg går forbi โอ้นะคะ ประมาณนี้ฉันกำลังเดินผ่านแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคำว่า forby ที่ลงท้ายด้วยตัว y ในภาษาอังกฤษ หรือว่าเราออกเสียงว่า e ในภาษานอร์วีเจียนนะคะคำนี้จะแปลว่า เหมือนห้ามไม่ให้ทำแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ Mamma forbyr deg å spise på soverommet แม่ห้ามไม่ให้กินอาหารในห้องนอนนะ หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ อย่างเช่น Pappa forbyr deg å gå på kino neste uke พ่อห้ามไม่ให้ไปโรงหนังนะ อาทิตย์หน้าแบบนี้ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ Jeg forbyr deg å komme på besøk โอเคค่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่า forbi กับ forby แตกต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ KruAura ด้วยนะคะ ส่งกดหัวใจกันมาให้รัวๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ถ้าอยากรู้คำไหนเพิ่มขึ้นมาอีกเขียนใต้คอมเมนต์นะคะ จะให้ครูอธิบายคำไหน ครูยินดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆการแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ครูลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ